ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำหมกหน่อไม้ในหม้อ หรือว่าหมกหม้อหน่อไม้ไม่ง้อใบตองรสชาติอร่อยอร่อยแซ่บๆมาฝากทุกๆท่านค่ะสำหรับสูตรนี้ทำง่ายใครทำก็อร่อย เครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆมีดังนี้ หน่อไม้ขูดซื้อสำเร็จรูปมานะคะ ครึ่งกิโล น้ำใบย่านางอันนี้แช่แข็งไว้คั้นไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ก็ประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือว่า สองถ้วยตวง อันดับแรกเลยต้องนำหน่อไม้ไปล้างน้ำก่อนนะคะ เติมเกลือป่นลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าให้ท่วมหน่อไม้ แล้วก็ล้างตอนที่ล้างก็ขยำให้หน่อไม้นุ่มด้วยนะคะ ส่วนใหญ่หน่อไม้ที่ซื้อมาก็จะเป็นหน่อไม้ปี๊บ เราก็นำมาขยำให้นุ่มก่อน การขยำและล้างด้วยเกลือก็จะช่วยลดความเปรี้ยวของหน่อไม้ได้เยอะเลยค่ะ เสร็จแล้วล้างด้วยน้ำเปล่า หนึ่งถึงสอง ครั้ง ตอนที่ล้างก็อย่าลืมขยำด้วยนะคะ แล้วเตรียมหม้อน้ำนำหน่อไม้ที่เราล้างเสร็จแล้วไปต้ม นำหน่อไม้มาต้มก่อนที่จะปรุงก็จะช่วยลดกลิ่นโอ ลดความเปรี้ยวแล้วก็ลดความขมได้เยอะเลยล่ะค่ะ ในระหว่างที่ต้มหน่อไม้ก็นำหมูสามชั้นมาหั่นให้ชิ้นพอดีคำ ก็อย่าให้เล็กหรือว่าให้ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วมาเตรียมข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวสารเหนียวแช่มาครบสามชั่วโมง ถ้าหากท่านไหนไม่มีข้าวเบือจะใช้แป้งข้าวเหนียวแทนก็ได้ค่ะ แต่ความอร่อยก็จะแตกต่างกัน หน่อไม้เราต้มครบเวลาแล้วก็เทน้ำร้อนออกแล้วก็เติมน้ำเย็นใส่ จากนั้นก็มาบีบให้สะเด็ดน้ำ นำลงหม้อแล้วมาเตรียมเครื่องปรุงกันต่อ ก็จะใช้ได้ทั้งพริกแห้งและพริกสดนะคะ โขลกให้ละเอียดความเผ็ดก็ตามชอบเลยค่ะ ตอนโขลกพริกก็เติมเกลือป่นลงไปพริกจะได้ไม่กระเด็นแล้วก็จะได้ละเอียดไวๆ ตามด้วยโขลกหัวหอม กระเทียม ตะไคร้ซอย โขลกให้ละเอียดนิดนึงนะคะ ตามด้วยโขลกข้าวเบือ ข้าวเบือนี่ก็โขลกให้ละเอียดเช่นกันค่ะ จากนั้นก็นำข้าวเบือมาผสมน้ำ เวลาเรานำไปปรุงจะได้ไม่จับกันเป็นก้อน แล้วใส่พริกโขลกลงในหม้อตามด้วยหมูสามชั้น น้ำใบย่านาง แล้วก็ตะไคร้หัวหอมกระเทียมโขลก คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน สำหรับปริมาณของน้ำใบย่านางก็เติมให้พอๆกันกับหน่อไม้นะคะ เพราะว่าเวลาข้าวเบือสุกเขาก็จะได้ไม่ข้นเกินไปค่ะ และเมนูหมกหน่อไม้ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นน้ำปลาร้า ปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาผงชูรส ถ้าหากท่านไหนไม่ทานปลาร้าก็สามารถใส่กะปิแทนได้ค่ะ ลูกโดดหรือว่าพริกขี้หนู ใส่ลงไปให้จุกๆเลยนะคะ แล้วคนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟ เปิดไฟแรงปิดฝาให้เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีหรือจนกว่าหมูสามชั้นสุก และก่อนที่จะเติมน้ำข้าวเบือหรือว่าเติมผักลงไปก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ พอได้รสชาติอย่างที่ชอบแล้วก็เติมน้ำข้าวเบือลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ก็รีบคนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวข้าวเบือจะจับกันเป็นก้อน เข้ากันดีแล้วก็เติมผักลงไป ก็จะมีต้นหอม ใบแมงลัก คนให้ผักสลบแล้วก็ปิดฝาประมาณสักหนึ่งนาที จากนั้นก็ปิดไฟเท่านี้ก็เตรียมเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ในระหว่างที่ทำนี่กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ถ้าหากท่านไหนชอบความเผ็ดก็อย่าลืมใส่ลูกโดดเยอะๆ เวลาทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเคี้ยวลูกโดดนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านไหนยังไม่เคยทานก็ลองไปทำเมนูนี้ทานกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ